จะพามาดูจระเข้เผือกนะครับผม นี่ครับ ถ้าดูใกล้ๆนะครับ ดูดีๆ คุณอาจจะมองว่าเป็นสีเผือก ใช่เผือกไหมครับ ขาวขนาดนี้ ความจริงไม่ใช่นะครับ น้องไม่ใช่เผือก น้องคือจระเข้นะครับ แต่ทำไมเป็นสีขาวครับ น้องไม่ได้เป็นจระเข้เผือกนะครับ แต่น้องเกิดอุบัติเหตุครับนะครับ อุบัติเหตุอะไรไม่รู้ครับ แล้วก็เกล็ดน้องก็หลุดลอกครับ จึงทำให้ดูคลับคล้ายคลับคลาว่าน้องจะเป็นสีเผือก และที่สำคัญไปกว่านั้นครับ พอน้องตุยปุ๊บแล้วนะครับ มีการกัดกินกันเองนะครับ ก็ปกติไหมก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของจระเข้นะครับ แล้วถามว่าจะพาน้องไปไหน สภาพแบบนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ พาน้องไปโรงพยาบาลนะ ไม่ใช่ครับ พาน้องไป สภาพแบบนี้คือไปไหนไม่ได้แล้วครับ ไปโรงพยาบาลไม่ได้ ไปคลินิกก็ไม่ได้ หมอไม่รับแล้วนะครับ พาไปฝัง ฝังอะไรครับ ฝังเข็ม ไม่ใช่ครับ พาไปฝังใต้ต้นไม้ ให้น้องกลายเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ การทำลายจระเข้พวกนี้นะครับ จะต้องมีเอกสาร เอ้ยไม่ใช่ แต่ต้องมีรูปถ่ายนะครับ ว่า เอ้ย เราทำลายจระเข้จริงนะ ฝังจระเข้จริง แล้วก็ส่งภาพหลักฐานตัวนั้นนะให้กับทางกรมประมงต่อไป เพื่อที่จะตัดยอดจระเข้ออกจากบัญชีในฟาร์มของเรานั่นเองนะครับ เกิด 1 ตัวตาย 1 ตัวจะต้องแจ้งให้กรมประมงรับทราบด้วยนะครับผม อันนี้คือกฎข้อบังคับของกรมประมงนะครับ ที่เราต้องปฏิบัติตามนะครับผมครับ